ปลดอาวุธมา
โอ้โหไอ้นี่พวกเดียวกันจำกันไม่ได้ครับ
ถอดยศพวกมันทุกคนให้หมด ตอนนี้เตรียมได้เป็นแค่เฉลย
ถอดยศไหมหมด
นี่ครับต้องถอดงั้นเดี๋ยวจำกันไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โหอะไรนั่นหัวหน่วยซะด้วย
ฝ่าบาทจะเอาไงกับพวกมันดีพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ถอดไอ้นี่ด้วย
ไอ้เต๋าไปไหนไอ้เต๋าถอดพี่มึงดิ
เออ
ไอ้น้องจัดการ
เนี่ย อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเฮ้ย นี่นั่งลงนั่งลงนั่งลงเฮ้ย
ดาวตลกพี่ชายพระเอกมนต์
เฮ้ย
นี่ อ้าว เดี๋ยวพวกใครเนี่ย มันพวกใครอ่ะ
พวกฝ่ายโน้น
เอาพวกศัตรูไงและแอคทำส้นตีนอะไรล่ะ
ถีบซะหัวหลุดเลยมึงนี่
นี่ถอดให้เองเลย
พี่น้องมึงนะเนี่ย
กูถอดให้เองเลยเนี่ย
ว่าอย่างไร ท่านมีอะไรจะแก้ตัวหรือไม่ สมิงมัทะ
ขอขำครับ
ท่านมีอะไรจะแก้ตัว
ไม่เห็นรักเหมือนครอบครัวไอ้นี่เลย
องค์เดมังยีผู้ยิ่งใหญ่ โปรดฟังคำของข้าก่อน ที่ข้าพเจ้ามาทำศึกในครั้งนี้ เป็นเพราะว่าข้าพเจ้านั้น มีเหตุผลบางอย่างจะบอกให้ท่านฟัง
เอาดีเจบาสมานี่ก่อน
ด้วยแผ่นดินตองอูข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ เกิดทุรยศข้าวยากหมากแพง ประชาราษฎรต่างก็ได้รับความเดือดร้อนกันจนทั่ว มีหนำซ้ำยังถูกพวกชาวอังว่าเข้าแทรกแซง สู่ขอตัวกันซีลูกสาวข้าเป็นคู่แต่งงาน พร้อมทั้งให้บังคับ ให้ข้าร่วมรบมาด้วย ถ้าแม้ว่าข้าไม่ทำตามคำสั่ง มันจะจับข้าตัดหัว และประจานไว้ที่หน้าเมือง ลูกสาวกันซีข้าพเจ้า มันก็จะยึดไปเป็นของมันเฮ้ยพูดอย่างนี้พูดเอาตัวรอดดีวะ
นั่งเฉยๆ เขาไม่ได้ถามมึง ไอ้นาจิมลิ่ม
เล็ม
นั่นแหละ โอ้โห มึงจะพูดอะไรนักหนา
ดูนะครับ
นี่เขาสาตัดผมทรงใหม่มาเนี่ย
อะไรหน้าอะไรนะ
ไอ้นาไม่เอาไม่พูดละ
จิ้มลิ้ม คำที่ข้าพเจ้ากล่าวมานั้นเป็นความจริง องค์เดมังยี หากแม้ว่าท่านไม่เชื่อแล้วล่ะก็ เชิญท่านเสด็จไปที่ตองอูให้เห็นแก่ตาของท่านด้วยเถิด
สิบปากว่า ก็ยังไม่เท่ากับตาของข้าเห็นเอง ถ้าจะบอกว่าแผ่นดินของเจ้า เกิดทุรยศข้าวยากหมากแพง ข้าเดมังยีก็จะไปอยู่ด้วยตัวเอง แม้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จริงอย่างที่ข้าพูด แผ่นดินของท่านจะต้องราบเป็นหน้ากอง ทหารข้าเดมังยีจะเดินทางเข้าสู่ตองอู
ไปเอาหัวไปด้วย
เฮ้ย ไป
ลุกดิ ลุก
ลง
เขาสั่งแล้วต้องลุกไป
ไปเลยไป
มีปัญหา